ทำภารกิจลับในโรงเรียนเนสเซอรี่ที่น่ากลัว บอกเลยว่าแมปนี้ถือว่าทำได้ดีเลยแล้วก็สนุกด้วย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLAY ME นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเล่นเกมแบบออกแนวสยองขวัญหน่อย น่าจะเป็นแบบคุณป้า คุณป้ามหาภัยหรือเปล่า ตั้งชื่อเกมนี้เลยแล้วกัน <laughs> โอเค ยังไงฝากกด subscribe และกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เรามาเล่นระดับยากเลยดีกว่า เวอร์ชันนี้ เกมเวอร์ชันยากเขาจะบอกว่ายากขึ้นและยาวขึ้นด้วย ประสบการณ์คลาสสิกสำหรับผู้เล่นเกมจริงเท่านั้น สำหรับการหลบหนีคุณจะได้รับสองอัญมณีและหนึ่งเลเวลพนักงาน โอเค เล่นยาก โอ้ย เข้ามาแล้วว่ะ เฮ้ย ชุดอย่างเท่ เฮ้ย ชุดสวยมาก อ๋อ เรานึกว่าเรามากับคู่หู อ๋อ เราลุยคนเดียวครับ ตรงมุมซ้ายจะมีเชื้อเพลิงนะครับ แสดงว่า อ๋อ เราต้อง เราต้องค่อยๆใช้ เชื้อเพลิงมีวันหมดตลอด อ่า แต่ถ้าเราโดดปกติก็ทั่วไปครับ แต่ แต่ว่าถ้าเราโดดปกติก็ไม่มีอะไร แต่ถ้ากดค้างเมื่อไหร่ ก็จะประมาณนั้น มันก็จะลดเร็ว ป่ะครับ เราไปลุยกันเลยดีกว่า บทที่หนึ่ง ดนตรีดูแบบว่าสยองขวัญหน่อยๆ อ่า สถานรับเลี้ยงเด็กของเบตตี้ แสดงว่าเกมมันอาจจะเป็นแบบสถานรับเลี้ยงเด็กสยองขวัญหรือเปล่า อ้าว เราไม่ได้ใส่ชุดในนี้แล้วอ่ะทุกคน เรามาใส่ชุดปกติแล้ว อุ้ย อ้าว ตกไปข้างล่างเลย ห้องเด็กอ่อนของเบตตี้สอง มีกวดวิชาอะไรครับเนี่ย อ๋อ น่าจะเป็นแบบว่าอธิบาย อ๋อ มีการใช้หนังกระติก โอเคครับ ขั้นตอนกระโดด มีแจ็คเก็ต เอ้ย มีเจ็ต กดปุ่มกระโดด เมื่อคุณอยู่กลางอากาศให้กดกระโดดค้างไว้ แล้วก็มีไฟฉาย โอเค นี่ไฟฉาย F โอเค มีภารกิจขึ้นมาแล้วครับ อ่า F อันนี้ มีที่ไหนครับที่กดแล้ววะ ลืม อัตราการยิง ความเสียหายสิบ โอเค มีปืนด้วยเหรอทุกคน เราไปลุยกันเลยดีกว่า อ๋อ R R นี่ R เลงครับ แล้วก็ยิง ปิ้ว ปิ้ว นี่ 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 ซ้อม ซ้อม นี่ นี่ <laughs> โอเค โอ้โห พุ่งที แต่ยังดีนะ เชื้อเพลิงมันขึ้นมาเร็วอยู่ อุ้ย F ก่อน ไฟฉายเหรอ อุตส่าห์มีไฟฉายก็ไม่ใช้ โอ้ เรา โอเค เปิด เปิด มีอะไรบ้าง โอ้ย เข้าอยู่ในนี้ทำไม ไม่มีอะไรครับ ในนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องขัง อ๋อ เราอยู่ ตอนแรกเราอยู่ฝั่งตรงข้าม โดดมาจากท่อแอร์ ป่ะ ลุยกันเลย โอ้โห ทำเฮ้ย เกมภาพสวยอยู่นะ แบตเตอรี่บ็อก อ่ะ มีหลายๆคนเข้ามารอแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ขอเปิดนี่ก่อน มีอะไรวะ นี่ โดดทีเดียวครับ ไม่มีอะไรเหมือนกัน โอเค การฝึกซ้อมที่รวดเร็วเป็นพิเศษ ว่าและใช้ Robux ซื้อจริงๆด้วย อืม โอเค ก็อะไรวะ แก้ไขกล่องไฟ คลิกสี่ครั้ง คลิกสี่ครั้ง กดปุ่มนี้ โอเค ลองดู หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค อ้าว มาแล้วว่ะ โอ้โห บื้ออยู่ตั้งนานเมื่อกี้ โอ้ ดนตรียังกับ Stranger Things Nursery เฮ้ย เพลงใช้ได้ เราเตรียมสามงานให้คุณ ซึ่งจะทำในลำดับแบบสุ่ม ความคืบหน้าของงาน จอจะแสดงเวลาจนกว่าประตูจะเปิด ประตูจะเปิดเมื่อถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณสามารถฝึกบนลู่วิ่งนี้ให้เร็วขึ้น อ๋อ แสดงว่าเราต้องมีการฝึกซ้อม เฮ้ย ทำไมเกมนี้มาดูแบบไอ้นี่จัง โอเค ต่อไปลงยิม อืม เราต้องการแบตเตอรี่ ดังนั้นควรหาพวก โอเค ก็คือหาแบตเตอรี่ ค้นหาแบตเตอรี่สี่ก้อน คุณสามารถค้นหาแบตเตอรี่ภายในกล่องแดงที่มีไอคอน โอเค เฮ้ย เหมือนเมื่อกี้ผมผ่านมา ผมผ่านไปเจอ งานสองเก็บแบตเตอรี่ที่รวบ รวบรวม เหมือนผมเจอก้อนแรกอยู่นะ ข้างนอกเมื่อกี้ อ้าว เหมือนเจอก้อนแรกอยู่ ยังไงนะ อ๋อ วิ่งก่อน วิ่งก่อน อ๋อ ต้องนี่ครับ วิ่งต้านไว้ วิ่งต้านไว้ อ๋อ ต้องวิ่งให้แบบพอดี พอดีกับลู่ด้วย แหม่ อะไรครับเนี่ย โอ้ สุดยอด ก็คือวิ่งอยู่บนลู่นี่แหละ เลเวลสองแล้ว แล้วจะมาวิ่งลู่เดียวกันทำเพื่อ เออ คนเราก็แปลก ก็คือแบบพยายามอย่าวิ่งไปทะลุนะครับ คือเหมือนต้องประคองเดินหน้าไปเรื่อยๆ ตอนนี้เลเวลสองแล้ว มันจะมีเวลาบอกอยู่นะครับ เวลาเล่นตอนนี้น่าจะหกนาทีแล้วมั้ง อ๋อ เล่นไม่ได้หรอ โอเค อันนี้คืออะไร อะไรครับเนี่ย ป่ะลุย นี่ จำได้ว่ามีก้อนแบตอยู่ตรงนี้ โอ้มาทางนี้ก็ได้หน่อยนี่นี่เจอแล้ว เออ นี่ไง มา มาละ เอ้ย ดีหน่อยได้สู้กับ monster ที ปิดไฟ ปิดไฟ เปิดไฟ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห นั่นคือตัวอะไรเนี่ย ไททันหรือเปล่า โอ้โห เรายิงจากตรงนี้ แล้วเมื่อไหร่มันจะตายเนี่ย ลดไปทีละสิบ ทีละสิบ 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 นี่กระโดดยิง กระโดดยิง เรียบร้อย โอเค งานลื่น โอเค ไปต่อไปต่อ อันนี้มีอะไรไม่มีอะไร โอ้โห ภารกิจใช้ได้ ตอนแรกนึกว่าเกมแบบจะทำแบบกระโดดกระโดดไปเรื่อยๆ แต่อันนี้แบบมันมีอะไรให้เราทำตลอดเลยอะ เหมือนมีอะไรใหม่ๆอ่ะ อุ้ย ซ้อมยิงนี่แน่ บล็อกไม้เหรอบล็อกไม้อะไรวะ เหมือนตัวใหญ่ อุ้ยนั่นไงเจอแล้ว ยิงยิงยิง ยิงไปดิ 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 นี่ นี่ โอ้โห หน้ามัน อุ้ย ตกใจหมด โอ้โห โอ้ย ขนลุกเลยเมื่อกี้ โอ้ย แสดงว่าเราอย่าไปใกล้มันเว้ยทุกคน โอ้ ตายไปหนึ่ง โอเค เข้าใจละ เฮ้ย ใช้ได้อยู่ แสดงว่าอย่าเข้าไปใกล้มันครับ พออยู่ห่างๆมันเอาไว้ เฮ้ย ตกใจเลยเสียงมันเมื่อกี้ ขาอ๋อ โอ้ ก็คือมาค้างไว้กับเมื่อกี้ เฮ้ย ขนลุกเลยเมื่อกี้ตกใจ โอ้ มีความตกใจ ตอนแรกว่าเข้าไปใกล้ๆนึกว่าจะแบบ เขาเรียกว่าอะไร เข้าไปใกล้กว่านี้ได้ อะไรอย่างเงี้ย มันคงมาอาจจะวิ่งไล่เรา แต่คือแบบยิ่งเข้าไปใกล้อ่ะ ก็คือเป็นเหมือนเมื่อกี้เลย ไปต่อครับ ไม่มีซาวประกอบอะไรทั้งนั้น อย่างเงียบ ใช้ Robux ซื้อตัวนั้นตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอยิงก่อน โอ้ย จบเลย โอเค มาโดดขึ้นมาใหม่ จึ๊บ ค่อยๆโดด ค่อยๆโดด อ๋อ มัน เอ้ย มันหนี หนีทะลุกำแพงเหรอ เมื่อกี้คืออะไร ทำให้ตกใจใช่ไหม ปาไปต่อ นี่มันแนวสยองขวัญแบบ บางทีก็น่ารักนะเมื่อกี้ อ่า ใจที่สองนะครับ ไม่มีอะไร ฉันมีความรู้สึกว่ามีบางอย่างหลังประตูนี้ โอเค อันนี้คืออะไรอะ โซดาความเร็ว ไฟฉายที่ดีขึ้น กรรไกร อ๋อ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะโอ้ยนี่ไงเจอไททันอีกแล้ว อยู่ห่างๆไว้เลยครับเพราะว่าโดนมาแล้วกับตัว อันนี้คือมันจะเดินตามมาหรือเปล่าไม่เดินตามว่ะ แต่อย่าเข้าไปใกล้มันเดี๋ยวจะเจอมันเหมือนเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการตัวนี้ได้เสร็จ เดี๋ยวต้องไอ้นี่ก่อน มาหมุนนี่ก่อนอ้าว หมุนไปเลยดูซิว่าได้เท่าไหร่ ดูซิว่าได้อะไร โอ้โซดาความเร็ว อยากได้ไรเฟิลน่ะ อันนี้รูป อะไรเนี่ยคามาลาอะไรวะ คามาลาเดลี เลดีอะไรวะเนี่ย นี่ โอ้โหน่ากินเชยพิซซ่านี้ อ้าวได้มาสองอันแล้วครับสีม่วง เริ่มมาสี่อันแล้ว ไหนไปดูซิ ร้านกายพันธุ์ว่ะโอ้โหชื่อภาษาไทย จนตอนนี้เรามีอยู่สี่อันแล้วอ่ะ ไฟฉายที่ดีขึ้นเหรอ กรรไกรเอามาทำอะไรอ่ะ ต้องจ่ายเลยใช่เรามีสี่อันนะไหนขอลองกรรไกรแล้วกัน ลองดูลองดูเผื่อมันใช้อะไร เอามาก่อน อ่ะลุย โอเค อ้าวได้มาอีกอันนึงแล้วครับ ได้ตัว เค มาแล้ว อุ้ย คุณลืมหยิบแบตเตอรี่เอ้ยมีการบอกแล้วด้วย อ่านี่แบตเตอรี่อุ้ยเดินผ่านเมื่อกี้มองไม่เห็นอุ้ย thank you มีการแบบบอกด้วยไม่งั้นเราเดินเลยละ แคลเซียมวิตามินดีในนม มีความสำคัญต่อสุขภาพของกระดูกสนับสนุนการพัฒนาและการบำรุงรักษาโอ้โห มีความ healthy ขึ้นมาทันที นะ นี่นี่เจอแล้ว สี่แล้วสี่แล้ว เอ้ยนั่นตัวอะไรอยู่ตรงนู้นโอ้โห ผมว่าต้องยิงว่ะ ไม่ใช่ นี่ไอ้ที่ต้องยิงคือตัวแดงนี่ นี่นี่นี่ยัดเข้าไป อย่าเข้าไปใกล้มาก ระยะนี้กำลังปลอดภัย นี่แน่ เรียบร้อย เดินดูรอบๆก่อนมีอะไรบ้าง เผื่อเดี๋ยวลืมเก็บแบตเตอรี่ ตัวนี้คงไม่น่าทำอะไรหรอกมั้ง ผมคิดถึงนี่เลยสมัยก่อนเด็กๆบ้านบอลอย่างเงี้ย คือขึ้นมานี่เลย แอบตาลายอีกแล้วเนี่ย เรารีบไปกันเลยดีกว่า โอ้มีสไลเดอร์ด้วย นี่โอ้โหกลิ้งกลิ้งแบบโอ้อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรครับเนี่ยจัดการก่อนโอ้โห ต้องการลูกบอลพลาสติกเหรอเดี๋ยวก่อนนะจัดการที่นี่ก่อน โอ้โหลงมาเนี่ยบ้านบอลพอดีเลย แต่เป็นบอลแบบปลอมๆโอ้โห โอเคเรียบร้อย โอเคนี่ได้บอลพลาสติกมาแล้วครับ ผมต้องควานหาลูกบอลก่อนทุกคน อันนี้สีอะไร อ้าวสีเหลืองอ๋ออ๋อก็คือสีอะไรก็ได้ โอ้โหต้องหาลูกบอลหลายลูกเลยแหละ โอเค วางก่อนวางก่อน โอ้โหหาต้องหากี่ลูกครับเนี่ย อืม หาทั่วเลยทีนี้ เราจะหาครบหรือเปล่า หรือว่ามีแค่นี้ หรือว่าหามีแค่แล้วแค่นี้จริงๆโอเค ถ้ามีแค่นี้ก็ก็ได้ไม่เป็นไร <laughs> โอเค นี่ไงเจอแล้ว นี่ลูกบอล อ๋อ มา มาฝั่งนี้แทน มาหาฝั่งนี้แทน เพราะฝั่งนู้นหมดแล้ว นี่ หายครบ หายครบ นี่ เปิดมาเจออะไรไหมมี อ่าลงล่างก่อน ฟึบ นี่ตัด อ่าใช้กรรไกรว่ะ เมื่อกี้ใช้กรรไกร นี่แบตเตอรี่ โอเคก้อนที่สี่ แต่ตอนนี้หาลูกบอลก่อน เพื่อไปใส่มือ อืมต้องใช้กรรไกร โอเค เข้าใจแล้วกรรไกรไว้ทำอะไร เอ๊ะ ไปไหนต่อ ทางนี้ โอ้ตาลาย โอเค ได้ลูกบอลมา เออ ต้องทำไงต่อ เฮ้ย ใจเย็นๆ มันต้องเอาไปใส่ที่เดิมนะ โอ้ เสียดาย ลูกนี้เอากรรไกรเอาไว้ตัดอันนั้นดีกว่า โอเค เล่นต่อ เล่นต่อ หาลูกบอลต่อไปครับ หาลูกบอลต่อไป ไม่มีครับอันนี้ โอ้ อุปกรณ์เรา อุปกรณ์เรา เพราะว่านี่เป็นของเราเป็นอันแรกครับ ชั่วคราวอ่ะ มีอันสวยๆนั่นเลย โอเค เหลืออีกลูกหนึ่ง เหลืออีกลูกหนึ่ง หาเรื่อยๆ หาเรื่อยๆ วันนี้น่าจะมีหรือเปล่า ลองดูซิ ชึบนี่ไงเจอแล้วโอ้โห นี่นี่ลงเลยทีเดียวครับ สุดยอด ครบ ได้มือมาครบ เอ้ย ได้บอลมาครบมือ อุ้ย สำเร็จ สำเร็จแล้ววะ อ้าว มีทางออกตรงนี้ว่ะ แล้ว เอ้ย อะไรวะเนี่ย จบเลย <laughs> จบเลย มันหลอกเรา โอ้เหลือครั้งเดียวแล้วครับ โอ้ จบเลย เดี๋ยวก่อนนะ เริ่มใหม่เหรอ ไม่มั้ง เริ่มใหม่พี่ก็โหดเกิน โหแล้วตาลายซะด้วย โหถ้าถ้าต้องไปวางลูกบอลใหม่นี่ อ๋อไม่ต้องวางครับ เหมือนเห็นลูกบอลอยู่ข้างล่างแล้ว นี่กลิ้ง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 ทางออกย่างทางออกย่างอ้าวไม่ลงด้วย เดินเองครับ <laughs> เราอาจจะไม่ต้องไม่ต้องไปทางนี้นะครับ เราไปทาง exit เดียว ที่มันเป็นทางออกปกติ นี่อย่างเท่ โอเค โอเค นี่เตรียมนี่ไว้เลย เตรียมนี่ไว้เลย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ อย่าเข้าไปใกล้ เพราะว่าเหลือแค่ครั้งเดียวแล้ว ถ้าเราแพ้ครั้งนี้ก็คือไปเริ่มเกมใหม่เลยครับทุกคน นี่นะยิงหัวเข้าหัว คือจะเข้าหัวเข้าตัวมันก็ลดแค่สิบ <laughs> มันก็เดินวนเป็นไททันเลย ไม่มีอะไรในนี้ ศูนย์สนทนา โอเค อะไรนี่ธง ธงธง เรียบร้อย ลงอยู่นี่ เจอไททันอีกแล้ว ก็คือต้องเล็งแบบนี้ นี่ นี่นะโอ้โห น่ากลัวนะ เสียดายอ่ะ ไม่ได้ไปเดินใกล้ๆมันตอนแรกเลย เออ แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ยังได้รู้ว่า อ๋อ มันประมาณนี้นะ เข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้ พอดีต้องให้หนังกระติกเรามา ส่วนรอบที่สองเมื่อกี้ก็เสียดายเลย กระโดดไปนึกว่าจะพ้น นี่ไง เรียบร้อย ซาวไม่มีอะไรนะครับ เงียบๆ อะไรอะลูกเมือก ลูกเมือก ลูกเมือก อะไรวะเนี่ย ได้ซีมาแล้ว โอเค เหมือนกับว่าเราน่าจะมาอยู่ใกล้ตรงที่เอานี่แล้วหรือเปล่า เอาแบตเตอรี่มาวาง โอเค ไม่มีอะไร ไปต่อทุกคน เกมอย่างตึงอะ อ้าว มาถึงนี่พอดีเลย โอ้โห เพื่อนๆไปกันหมดแล้วเหรอ นี่แหละ โอเค เรียบร้อย ไงต่อ ไงต่อ ทำไมพื้นทางเดินเป็นเลือดวะ ความคืบหน้า โอเค ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว โอ้ ต่อไปเป็นหนังกระติก คุณควรจะกลัว คุณควรจะกลัว อันนี้ปั่นเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห เป็นระเบิดควันด้วย เอเย่นพาโบอ่ะ แล้วมันทำอะไรได้บ้าง คนนี้ นี่มีรับ รับกล้องแบบมุมซ้ายมุมขวา เอาชนะตัวนี้เหรอ เอาโอเค จัดไป โอ้โห แล้วดูปืนมันดิ อย่างโหด พี่จะโหดไปไหนก่อน โอเค หลบ ต้องหลบ ต้องอย่าอยู่ในวงสีแดงที่มันเล็งนะครับ ยิงต่อ ยิงต่อเรื่อยๆ ยิงต่อเรื่อยๆ โอ้ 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 พาโบ พาโบ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วนิดนึง โอ้โห ตั้ง อีกตั้งแปดเก้าครั้ง มันถึงจะเดี้ยง อีกทีแล้วนี่แน่เรียบร้อย โอ้โหสุดยอด อะไรเขาเนี่ยดนตรีอย่างมัน โอ้โหไฟลุกเลยอะ เป็นไฟข้างนอกลุกเกิน ไหนต่อ เพื่อ เพื่ออะไรวะ <laughs> โอ้ไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วว่ะ ไฟฟ้าดับไฟฟ้าทั้งหมดจะดับในไม่ช้าและคุณต้องซ่อมแซมแล้วเปิดสามเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ตั้งอยู่รอบๆแผนที่ โอเค ค้นหากล่องไฟฟ้ารอบๆและซ่อมแซมพวกเขา โอเคเข้าใจแล้วรับทราบ ยกคันสีแดงขึ้น ซ่อมกล่องไฟ ซ่อมกล่องไฟทั้งหมด โอเค แต่หนีจากโรงยิมนี่เราจะหนียังไงกัน โอเคครับไปกันเลยดีกว่า แสดงว่า ไอ้ถังสีม่วงเนี่ยครับไอ้ที่อยู่มุมขวาเนี่ย เราต้องซื้อไฟฉายมาเพิ่มให้มันกว้างกว่านี้ ใช่ไหม เพราะด่านนี้ก็คือมืดแล้ว เหมือนเมื่อกี้ขามา ระหว่างเดินเราเห็นไอ้ที่เป็นสวิตช์ไฟอยู่เดี๋ยวเราไปปรับให้มันกลับมาเปิดได้เหมือนเดิมก่อน แต่ตอนนี้เราตายได้แค่ครั้งเดียวอุ้ยตกใจ ตอนนี้เราห้ามตายแล้วทุกคน เพราะถ้าตายจะไปเริ่มใหม่เลย โอ้โหมีซาวเขาที แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะเพราะบรรยากาศมันมืดมืดเดือดเรียบร้อยครับ เรียบร้อย แพ้ เกมจบโอ้ยเซ็งเลย โอ้โหเสียดายอ่ะ เฮ้ยเกมกำลังสนุกเลยโอ้โหมากระโดดพลาด <laughs> โอ้ยเซ็งเลยครับทุกคน โอเคครับคลิปนี้น่าจะแค่นี้แล้วกันโหเสียดายเล่นไปไม่ถึงอ่ะยังไงฝากกด subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะกลับมาเล่นอีกรอบทีนี้จะแบบเล่นให้ดีขึ้นกว่าเดิมเลย พอเข้าใจเกมแล้วโอเคเข้าใจฝากกด subscribe และกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย